ค่ะเรามาดูวิธีการทำแขนตุ๊กตากันนะคะแขนตุ๊กตาตัวนี้จะเป็นการตัดต่อขอบสองนิ้วนะคะก็ช่วงที่ตัดต่อขอบตรงนี้เราจะใส่ผ้ากาวทั้งบนล่างเลยค่ะอันนี้คือผ้ากาวที่รีดมาแล้วนะคะและเราก็ไปรีดทบแบบนี้ค่ะเพื่อให้ได้สองนิ้วตามตำแหน่งที่เราต้องการค่ะตรงนี้เมื่อเรารูดเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเย็บติดใส่แบบนี้ค่ะนะคะเย็บใส่แบบนี้วิธีการทำแบบนี้ถ้าจะทำให้เรียบร้อยจริงๆอ่ะเราจะต้องเย็บตรงนี้เป็นวงกลมมาก่อนตรงแขนเนี่ยแล้วตรงนี้ก็เย็บแล้วก็มามาต่อเป็นวงกลมรวดเดียวแต่จะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราจะแก้แขนหรือหรือว่าจะปลายแขนถ้าเราคับไปอ่ะเราจะแก้ยากอ้อยก็เลยมาตอนหลังเนี่ยก็เลยทำเป็นวิธีนี้ค่ะนะคะเราก็จะต่อมาก่อนแต่ตรงนี้เราจะ เราจะมาเย็บกับตรงนี้ให้เรียบร้อยแต่ตรงนี้เราจะโค้งไปก่อนนะคะเหมือนที่เห็นตรงนี้เราจะโค้งไปก่อนเนี่ยนะคะแล้วตรงนี้เราจะมาเย็บกลับให้เรียบร้อยคือพูดง่ายๆเราจะไม่โค้งเลยมาคือเราจะไม่โค้งเลยมาอย่างนี้เพราะมันจะมองดูไม่เรียบร้อยแต่ถ้าเรามาเย็บกลับแบบนี้จะมองดูเรียบร้อยแล้วเวลาเราเย็บนะคะเราก็เย็บท้องแขนได้แบบนี้เลยนะเวลาแบบนี้จะทำให้เราแก้แขนง่ายค่ะทุกคนนะคะก็มาตอนหลังก็ก็จะทำงานที่ เพราะว่างานตัดน่ะเราจะต้องเน้นให้แก้ง่ายแต่มองดูสวยงามนะคะนี่ช่วงตะเข็บอะไรเราก็เน้นให้ตรงเหมือนกันแบบนี้นะคะวิธีการทำนี่ออกเหมือนกับทำคนละแบบแต่ว่าเวลาทำออกมาแล้วก็สวยเหมือนกันค่ะอ้อยก็เลยทำแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำตัวนี้อันนะก็หลังจากที่เราต่อแล้วนะคะตรงนี้หนาเยอะเกินไปก็ตัดให้เหลือสักประมาณหนึ่งเซนค่ะจะได้ไม่หนามากนะคะเราก็ตัดผ้าทิ้งไปตรงนี้นะ เวลาเดินรูดอ้อยเดินสองเส้นนะแล้วก็เย็บเส้นจริงค่ะนะคะ เคยเดินรูดนี่ก็เคยมีสอนอยู่นะทางช่อง YouTube อะนะคะไปดูเทคนิคการตัดเย็บเสื้อผ้าได้ค่ะนะคะแต่นี่ตอนนี้อ้อยลงทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะ บางทีคลิปบางคลิปก็ลง YouTube ก่อนบางคลิปก็ลงเพจก่อนนะคะก็ติดตามรับชมได้ใช้ชื่อช่องเหมือนกันนะวาสนาสอนตัดสอนเย็บค่ะก็เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำแบบนี้ค่ะนะทีนี้เราจะมาเย็บกลับตรงช่วงนี้กันอ่าทีนี้เราก็ตลบขึ้นมานะคะ เนี่ยตรงนี้เราจะตัดให้เหลือแบบว่า ตรงนี้นะอ้อยเอาปลายแขนสิบสองนิ้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าปลายแขนเดิมของเขาคืออันนี้ ปลายแขนเดิมคืออันนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะสิบสองนิ้วนะคะเพราะว่าข้างบนเราจะเอาใหญ่กว่านิดหนึ่ง นี่มันจะได้มองดูพลิ้วๆข้างล่างจะได้มองดูเล็กกว่านะคะเป็นแบบนี้ค่ะนี่แบบนี้นะ อ่ะสิบสองนิ้วนะปลายแขนเราเอาสิบสองนิ้วตรงนี้ก็จะใหญ่อยู่ที่ประมาณเกือบสิบสามนิ้วอะตรงนี้นะคะอ่ะแล้วทีนี้เราจะตัดตรงนี้ทิ้งเพราะมองดูเยอะเปื่อยไปนะคะ นี่เราก็ตัดตรงเนี้ยอย่าจัดตรงนี้เลยนะเผื่อสักนิดหนึ่งเอาไว้เผื่อเย็บค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะนะเฉียงเฉียงแบบนี้ตามเนี้ยเพราะว่าปลายเราจะเล็กกว่าตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะตัดให้นี่ก่อนเนี่ยตรงนี้สักเลยหนึ่งกระเบียดเพราะว่าเราเอาไว้เย็บนะคะ เอาไว้เย็บกลับนะ นี่ค่ะก็แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้หลังจากนั้นเราก็เย็บค่ะ เย็บกลับได้เลยนะ จับแบบนี้ค่ะจับแบบนี้นะพับครึ่งตามรอยของเราเนี่ยนะคะแล้วก็จับแบบนี้เลยจับตรงนี้เราก็จะเลยขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ตรงนี้ให้ได้กึ่งกลางเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่ที่เราพับไปเนี่ยก็อ่ะคลิปให้ดูก็ได้ นี่นะเป็นแบบนี้นะจับอย่างนี้ก็ได้เนี่ยจับตรงเส้นเนี่ยค่ะ เนี่ยจับตรงเส้นแบบนี้นะแล้วก็จับชนกันให้ให้เสมอพอเมื่อกี้เราตัดเจียนเท่ากันอยู่แล้ว นะคะ เอาได้หลุด นี่ค่ะเราก็เย็บตีนผีค่ะ ประมาณหนึ่งตีนผีนะคะ เย็บไป นี่นะย้ำนิดนึงอ่ะตรงนี้เราก็พลิกลงไปนะคะตรงนี้พลิกลงไปนะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราพับเย็บตรงนี้คือเขาจะต้องซ่อนอยู่ด้านในเราจะไม่เห็นตะเข็บนะคะแล้วก็พับเย็บไปนะ นี่ค่ะแบบนี้ อ่ะได้นะสองฝั่งอ่ะอีกฝั่งทำเหมือนกัน ก็เหมือนกันค่ะเนี่ยจับตรงเนี่ยตรงสันทบตรงเนี้ยนะจับแบ่งครึ่งแบบนี้เลยตามรอยเดิมของเขา แล้วก็พับมาอ่ะตรงนี้เราก็เย็บฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะดูนะนี่ตรงนี้เขาจะเลยมาแบบนี้นะนี่แบบนี้ค่ะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็พลิกกลับขึ้นมาค่ะ นี่กลับด้านถูกออกมานี่เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เราก็กลับด้านถูกออกมานี่ นี่นะคะกลับด้านถูกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะทีนี้เราจะมาเย็บกดตรงฝั่งนี้นะคะ เย็บตรงฝั่งนี้นะนี่จับพับเข้าไปค่ะที่เราเลยขึ้นมาเนี่ยเราพับขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เรารีบเป็นแนวอยู่แล้วเขาจะสูงมากกว่าตรงข้างล่างหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็กัดเข็มหมุด เนี่ยยัดตรงนี้ให้สุดไปนะคะ ยัดไปเลยอ่ะทีนี้ ถ้ามองดูเนี่ยเราก็เลยขึ้นมาหน่อย นี่นะคะอ่ะตรงนี้เหมือนกันนะจับ พับเข้าไป นี่ค่ะ นี่คือการเย็บแขนแบบว่าตอนหลังก็ทำแบบเนี้ยให้มองดูง่ายๆแล้วก็แต่มองดูสวยนะ คือเราต้องสอยข้างในให้เรียบร้อยอะนะคะ ทำได้เหมือนกันนะเนี่ย นี่คือเทคนิคตัดเย็บของแต่ละคนนะคะทุกคนชอบแบบไหนก็ไปทำตามคนนั้นได้ค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะออกแบบของเราเองได้นะไปเจอวิธีที่ดีกว่านี้ง่ายกว่านี้ก็ลองทำดูได้ค่ะ แล้วก็ทำงานผิดๆถูกๆไปละนะ ลองมาละอ่ะตรงตกลงว่าชอบแบบนี้แหละ เพราะลูกค้าเวลาอ้วนขึ้นผอมลงเขาก็ชอบมาแก้กันบางทีลูกค้าน่ะที่เราตัดให้เขาประจำอะค่ะอ่ะทีนี้เราก็มาเย็บกันค่ะ เย็บตกล่องเขาเรียกว่าการเย็บตกล่องนะคะแบบนี้นะ อืม นี่ค่ะเริ่มต้นจากตรงนี้อ่ะถอดเข็มหมุดออกก่อน นี่นะคะย้ำตกล่องค่ะสุดเลย นี่นะคะแบบนี้ค่ะ นี่ชิดเลยให้ชิดเลยนะคะนี่ที่เรารูดไปนี่อ่ะตรงนี้เราก็สอดเข็มหมุดใต้ล่าง ก็ทำไป อ่ะตรงนี้ใต้ล่างเราก็ถอดเข็มหมุด ใครจะกัดข้างบนก็ได้อ้อยบางทีก็กัดทั้งข้างบนข้างล่างแล้วแต่ ช่วงที่เราถนัดนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็สุดนี่แหละค่ะ นี่นะคะอ่ะสุดตรงนี้แล้วแล้วก็ย้ำค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะนี่อันนี้อันนี้ที่เราที่เรารูดไว้มันเลยไปแล้วก็เลาะออก นะคะนี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็จะติดแบบนี้นะคะนี่ แบบนี้จ้ะอ่าแล้วทีนี้ก็จะเหลือขั้นตอนของการที่เราจะมาเย็บท้องแขนกันนะคะทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าเป็นผ้าบางอ่ะสำหรับตัวของอ้อยเองจะจะชอบแบบว่าไม่อยากให้เขาโค้งมองดูลุ่ยอ่ะเราก็พับเย็บอย่างนี้ได้นะคะทุกคนเนี่ยพับเย็บอย่างนี้ไปเลยกดเย็บริมไปเลยนะเย็บริมให้เรียบร้อยมันจะได้มองดูเป็นแบบไม่หลุดลุ่ยง่ายอ่ะเพราะว่าผ้าเราบางไง นะคะก็กดไป เนี่ยค่ะกดไปตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวกดตัวนี้ดีกว่า นี่นะนี่เย็บอย่างเงี้ยเนี่ยชิดริมแบบนี้ค่ะ อ่านี่นะ เนี่ยจับไปเงี้ยมันจะได้มองดูเป็นแบบว่า มองดูเรียบร้อยหน่อยเนาะมันจะได้ไม่นี่ไง ผ้าบางไงบางทีได้โค้งบางทีจะหลุดเลยเนี่ยพอโค้งแล้วตรงนี้ก็จะมองดูเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ทำเหมือนกันอะทำ เราจะเย็บก่อนก็ได้นะแล้วค่อยมาเย็บหรือว่าจะมาเย็บทีหลังนี้ก็ได้ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้าแบบนี้นะนี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บอ่ะหลังจากนั้นนี่เหลืออีกอันนึง นี่ค่ะ นี่ได้แล้วนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ตรงนี้เราก็ นี่ค่ะ พับไปเหมือนกัน ตรงตะเข็บข้างก็ทำนะ ตะเข็บข้างของเสื้อน่ะ เดี๋ยวอ้อยพุงแล้วเดี๋ยวจะมาเย็บแบบนี้แหละ มันมองดูเรียบร้อยกว่านะคะ อันนี้ อันนี้แล้วแต่นะ ใครจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ชอบชอบให้งานเรียบร้อยนะ ก็เลยว่านี่ อ่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเย็บท้องแขนกันค่ะทุกคน นะ นี่ เย็บท้องแขนเราก็จับตลบมาแบบนี้ค่ะอ่ะ เย็บด้านผิดนะ เราก็จับจิกตามตำแหน่งของเราเนี่ย ที่เราติ๊กไว้ช็อกเนี่ย ห้า หกนิ้วตรงเนี้ยค่ะ นี่นะคะ อ่ะ จับตรงนี้ให้ให้ตรงกันเนี่ย แบบนี้นะ แบบนี้ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาดูว่าตรงนี้ตรงกันไหม เนี่ย ตรงนี้บางทีถ้าไม่ตรงเราก็จับให้ตรงนี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ วัดดูอีกทีหนึ่งว่าได้สิบสองนิ้วไหมอ่ะ ครึ่งของสิบสองก็คือหกเนี่ยค่ะ ได้นะคะ เราก็เย็บไปตามเนี้ยค่ะ อ่ะ เย็บเลย ก่อนเย็บเราก็ นี่ค่ะ อ่ะ ปลดเข็มหมุดออกก่อน แล้วเราก็ย้ำตรงนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เย็บมาย้ำตรงนี้หน่อยนึง เพื่อให้เวลาเราเข้าท้องแขนเขาจะได้ไม่ ไม่นี่นะคะ อ่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคน อ่ะ เราก็จะกลับออกมา อ่ะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จข้างหนึ่ง ทำให้ดูข้างหนึ่งนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราแบะตะเข็บก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคน เนี่ยตะเข็บตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เขาก็จะพุ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ คือเขาจะไม่ห้อยย้อยลงไปนะคะ เพราะความที่เราทำเฉียงไว้นั่นเอง นี่นะคะ อ่ะ เราก็จะกลับออกมาดูด้านนอกนะนี่เนาะ เราก็จะกลับออกมาดูด้านนอกนะคะ นี่ดูภาพรวมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เขาก็จะมองดูเป็นแบบว่า แบบมองดู ถ้าเราทำเป็นวนรอบเดียวอะ ตรงนี้มันจะมองดูเป็นแบบทื่อๆ มันจะไม่พิ้วอย่างนี้นะคะ อ้อยก็เลยชอบทำอย่างนี้มากกว่า ส่วนสำหรับตรงเนี้ย เราก็สอยติดตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ให้เขาไม่ให้เขาพลิกไปพลิกมาเท่านั้นแหละ เวลาเราแก้เราก็แก้ง่ายเนี่ยเห็นไหมแก้ง่าย คือเพราะว่าเราแค่ปล่อย ถ้าวันหนึ่งเขาอ้วนขึ้นเขารู้สึกว่าโอ๊ยแขนมันคับไปหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยได้ หรือว่าบางทีอะถ้าผอมไปเราก็แก้แก้เข้าง่าย ก็คือวิธีเนี้ยจะทำง่าย แต่ทำออกมาสวยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ท้องแขนนะ เพราะว่าส่วนมากเราจะโชว์อยู่ด้านนี้อยู่แล้วค่ะนะคะ นี่เราก็จะมองดูไม่รู้หรอก แทบไม่รู้เลยค่ะนะคะนี่ตรงนี้เราก็สอยให้เรียบร้อยอย่างที่บอกอ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ